ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เวียดนามรายงานยกชนาธิปสงกสินสร้างสถิติใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครทำได้ในศึก AFFCup ในครั้งนี้ โดยงานนี้ผมทางสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามนะฮะยกชนาธิปสงกสินผู้ทำประตูเร็วที่สุดในรอบชิงชนะเลิศอาเซียนในครั้งนี้ ซึ่งทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกนะฮะในศึก AFFCup 2020 รอบชิงชนะเลิศเหนือทางอินโดนีเซียไป 4-0 ซึ่งทางสื่อของเวียดนามนั้นเปิดสถิติอันยอดเยี่ยมของเมสซี่เจหรือว่าเมสซี่ไทยนะผมชนาธิปสงกสินหลังจากกดประตูแรกนั้นเปิดฉากใส่ทางอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศที่สิงคโปร์เนชั่นแนลสเตเดียมซึ่งแนวรุกจากทางฮอกไกโดทีมในลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่น จัดให้เลยตั้งแต่นาทีที่ 2 ของเกมส่งบอลผ่านมือของอากาวิตาเข้าไปตรงตาข่ายของทางอินโดนีเซียแบบขวานผ่าซากเลยนะฮะ โดยจากประตูนั้นทำให้ทางชนาธิปเนี่ยดาวเตะไว้ใจเป็นรายนี้กลายเป็นผู้ทำประตูเร็วที่สุดในศึก AFFCup รอบชิงชนะเลิศด้วยเวลาเพียงแค่1นาที25 วินาทีเท่านั้นและนั่นทำให้ทางชนาธิปขึ้นเทียบกับทางธีรศิลป์ที่ 4 ประตูจ่อคว้าดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ AFFCup 2020 แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นเพิ่มเติมในเลกที่ 2 นี้ในนัดชิงชนะเลิศในวันที่ 1 มกราคมปี 65 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนพวกเขานะผมตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกสินคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อินโดนีเซียเปิด 5 ชื่อแข้งทีมชาติไทยทำแท็กติกชินตายังพังยับเยิน โดยกันนี้สื่อยักษ์ใหญ่ของทางอินโดนะฮะอย่างทางโบล่ารายงานเปิดชื่อ 5 นักเตะทีมชาติไทยที่มีดีกรีไม่ธรรมดาทำทางอินโดนีเซียพ่ายแพ้ถึง 4 ประตูเลยนะ โดยสื่ออินโดมองว่าทีมชาติไทยมีกลยุทธ์การเล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากทั้งผู้เล่นและก็โค้ชมีแผนการเล่นมากมายพร้อมกับยก 5 ผู้เล่นที่ไม่ธรรมดาทำให้ทีมได้ถล่มเอาชนะอินโดนีเซียไปถึง 4-0 ประกอบไปด้วยคนแรกนะฮะสุภโชคสารชาติโดยสารชาติเนี่ยได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match นัดแรกของศึก AFF Cup 2020 รอบชิงชนะเลิศนักเตะวัย3 ปีรายนี้ทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ประสิทธิภาพนั้นไม่ธรรมดาสารชาติทำประตูสุดสวยจากระยะไกลยิงไม่แรงแต่ก็เข้าเป้าพอดิบพอดี ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นบดินทร์ ผาลา โดยอานัสวีนะครับผมมังกัวรัมเจอความยากลำบากมากเลยนะในนัดแรกของศึก AFFCup รอบชิงชนะเลิศเพราะบดินทร์ ผาลาเล่นอย่างดุดันมากเลยนะทางด้านซ้ายของแนวรุกชาวไทยมีความเร็วและการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมอายุเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทำประตูนาทีที่ 83 เป็นประตูที่เขาสมควรได้รับแล้ว ต่อมาข้อที่ 3 ชนาธิป สรงกระสินธ์เขาคือผู้สร้างความแตกต่างให้กับทางประเทศไทยโดยไม่ต้องสงสัยเขาไม่ต้องการโอกาสมากมายโอกาสแรกที่เขาทำได้ชนาธิปทำประตูใส่อินโดนีเซียทันที โดยชนาธิปยิง 2 ประตูและก็สร้างปัญหาให้กับแนวรับของทางอินโดซ้ำแล้วซ้ำเล่านอกจากทักษะเฉพาะตัวที่ดีแล้วชนาธิปยังสามารถทำงานเป็นทีมและก็ทำหน้าที่ป้องกันในครั้งนี้ได้ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์โดยไทยครองบอลถึง 70% สถิติน่าเหลือเชื่อบทบาทของวีรเทพป้อมพันธ์นั้นสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับความสำเร็จอันราบรื่นของประเทศไทยโดยป้อมพันธ์นี้เป็นกองกลางที่โดดเด่นมากในกองกลางไทยเขากลายเป็นศูนย์กลางของเกมด้วยการจ่ายบอลที่แม่นยำของเขาซึ่งนักเตะหัวใจปีรายนี้จ่ายบอลได้มากที่สุด 59 ครั้งในนัดแรกของศึก AFFCup รอบชิงชนะเลิศซึ่งทางวีรเทพป้อมพันธ์มีความสามารถในการจ่ายบอลรวมกันได้อย่างลงตัวกับทางฟิลิปโรลเลอร์และก็สุภโชคสารชาติในครั้งนี้ และสุดท้ายนะผมคนที่ 5 นะฮะก็จะเป็นฟิลิปโรลเลอร์ น่าแปลกใจเป็นอย่างมากเลยนะเมื่อทางฟิลิปโรลเลอร์เนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกทางฝั่งขวาเพิ่งจะได้ยืนเป็น11ตัวจริงครั้งแรกในศึก AFFCup กับทางอินโดนีเซียเขาทำไป2แอสซิสต์ให้กับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึง 5 นักเตะทีมชาติไทยที่ทำแท็กติกของชินแตยังนะฮะพังยับเยินไม่เป็นท่าในครั้งนี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่ทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์ใหม่แซงหน้าเวียดนามอีกครั้ง โดยงานนี้สื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนาม VN Express ตีข่าวว่าทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในศึก AFFCup รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ โดยหนังสือเวียดนามรายงานมาว่าทีมชาติไทยนั้นกลายเป็นทีมที่คว้าชัยชนะได้หนักที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอล AFFCup 2020 รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้โดยการเอาชนะอินโดนีเซียนะฮะไปถึง 4-0 ในเลกแรกวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบชิงชนะเลิศของทาง AFFCup ก่อนหน้านี้เป็นของไทยเคยเอาชนะอินโดมาแล้ว 4-1 ในปี 2000 โดยมาเลเซียนั้นก็เอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 ในเลกแรกของรอบชิงชนะเลิศปี 2010 ไม่เพียงเท่านั้นทีมชาติไทยยังสร้างสถิติหน้าใหม่ไม่แพ้ใคร 14 นัดติดต่อกันในศึก AFFCup นับตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาในครั้งนี้ ซึ่งปีที่แล้วพวกเขานั้นครองตำแหน่งในปี 2018 ไทยไม่แพ้ใคร แต่ต้องหยุดในรอบรองชนะเลิศเนื่องจากกฎประตูทีมเยือน หลังจากเสมอกับทางมาเลเซีย 2 เกม โดยทีมชาติไทยจารึกสถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดในศึก AFFCup ในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้คือเวียดนามและก็สิงคโปร์เคยทำเอาไว้ที่ 13 นัดในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่าเป็นการตีข่าวใหญ่ของทางทีมชาติไทย ที่จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่แซงหน้าเวียดนามในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชโตยชี้แข้งไทยชุดปัจจุบันครบเครื่องชมมาโน่จัดทัพลงตัว โดยโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย อดีตกุนซืออาเซียนคัพ 2019 นะฮะแสดงความเห็นหลังทัพช้างศึกถล่มทางอินโดนีเซียไป 4-0 โดยเขาได้บอกว่าผมเองรายวัฒน์หรือนิชิโนะไม่เคยมีผู้เล่นครบเครื่องแบบนี้ สปีดบอลโคตรเพลินเลย โดยการนี้ทางโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะฮะอดีตกุนซือขัดตาทัพของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่พาทีมผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ 2019 ที่ UAE ซึ่งปัจจุบันคุมทัพพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดนำจ่าฝูงไทยลีก 3 โซนตะวันออกด้วยผลงานไร้พ่ายอยู่ในขณะนี้ได้ให้ใจความและก็ความเห็นกับผลงานของทีมชาติไทยชุดปัจจุบันที่จ่อจะคว้าแชมป์ AFFCup 2020 ด้วยว่าแมตช์ชิงนัดแรกที่ไทยชนะอินโด 4-0 นี้ต้องบอกว่าเขาสู้เราไม่ได้เลยนะตัวนักเตะที่เรามีเหนือกว่าเขาจุดนี้แสดงให้เห็นแล้วว่านักเตะไทยพัฒนาไปเยอะนอกจากทางชนาธิปสงกสินธีรศิลป์แดงดาแม้กระทั่งตัวไทยลีกเองเราก็เห็นถึงการพัฒนาและการเคลื่อนที่ซึ่งต้องบอกว่าลงตัวเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เรื่องที่บอกว่าก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นนั้นเราเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวน้อยจริงๆก็ไม่ได้น้อยสักเท่าไหร่นักฟุตบอลทีมชาติปัจจุบันมีเวลาเตรียมทีม1อาทิตย์หรือ10วันก็ถือว่าโอเคแล้วครับตอนที่ผมทำทีมชาติไทยผมมีเวลาเก็บตัวแค่วันหรือ2วันก็ต้องปรับแก้ไขกันไปซึ่งตำนานแข้งพลังเอ็มโอสถสภาอย่างทางโค้ชโตยยังเผยอีกว่าต้องบอกว่าทีมชาติไทยระยะหลังนี้ไม่เคยมีตัวแบบครบทีมแบบนี้มาก่อนไม่เคยจัดตัวได้ขนาดนี้ผมก็ไม่เคยหรือแม้กระทั่งมิโลวัน รายวัชนะฮะก็ไม่เคยเช่นเดียวกันกับทางเซเซอากิระนิชิโนะก็ไม่เคยได้ตัวที่ฟูลทีมแบบนี้มาก่อนถ้าให้เปรียบก็คงจะต้องบอกว่ามาโน่โพกิ้งเขาชงกาแฟได้โคตรจะกลมกล่อมมากๆเลยผมเห็นสปีดบอล เห็นแล้วบอกได้เลยว่าโคตรเพลินเลยครับส่วนเกมนัดที่2เราต้องเล่นยังไงผมว่ายังไงซะผลการแข่งขันก็น่าจะออกมาทางฝั่งเราเหมือนเดิมแต่เรานั้นก็ต้องอ่านใจทางอินโดนีเซียเขาด้วยแต่มันก็เป็นไปได้ยากที่เขาจะยิง5ลูกก่อนเกมนัดชิงผมทายสกอร์ไว้แล้วไทยชนะแค่ 1-0 เท่านั้นแต่สกอร์จริงต้องบอกว่าเรานั้นเล่นดีด้วยนะ เป็นว่างานนี้ผมโค้ชโตยนะฮะก็ออกมาพูดแบบว่าด้วยรอยยิ้มที่หน้าตาแจ่มใสจริงๆนะครับผมเพราะไทยนั้นสามารถเอาชนะอินโดไปได้แบบ happy ที่สุดเลยในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดเลข 2 ตามเดิม บริษัทไทยลีกจำกัด อนุมัติแข้งช้างศึกชุดซูซูกิครับ ไม่ต้องกักตัวนะ โดยกันนี้บรรดาสโมสรของต้นสังกัดของแข้งทัพช้างศึกชุดใหญ่ ได้รับข่าวดีเมื่อจะได้ผู้เล่นกลับสู่ทีม โดยไม่ต้องกักตัวในครั้งนี้ ซึ่งมีการรายงานมาว่าบิ๊กแชมป์กรวีปริศนานันทกุล CEO ของบริษัทไทยลีกจำกัด ยืนยันแล้วว่าจากการหารือกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อนุญาตให้นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำศึกอาเซียนคัพ 2020 ไม่ต้องเข้ารับการกักตัว หลังกลับมาจากทางประเทศสิงคโปร์ในวันที่ 2 มกราคมนี้ สาเหตุมาจากทางที่ได้ลงทะเบียนขอกลับเข้ามาในประเทศ หรือ Test and Go ทันเวลาก่อนที่รัฐบาลไทยและทางสบคจะกำหนดมาตรการให้กักตัว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ ส่งผลให้การแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกซีซั่นใหม่นี้ จะต้องคิกออฟในวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 มกราคมตามเดิม แต่หากมีเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง โปรแกรมเตะทางบริษัทไทยลีกจำกัด ก็ยินดีจะเลื่อนให้เช่นกัน เพื่ออำนวยความสะดวกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ